ฤกษ์ครับผมนะครับปัญหาการจราจรนะครับผมนะครับซึ่งในส่วนของ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าคือการแก้ปัญหาในระยะเริ่มต้นระยะสั้นระยะต้นนะครับผมแล้วก็ระยะกลางระยะ ยั่งยืนนะครับอันนี้คือขอบคุณทางพี่ชาลีแล้วก็ทางกลอครับที่ มีแนวความคิดนะครับที่จะพัฒนาและก็ปรับปรุงในส่วนของปัญหาการจราจรหน้าวัดโสธร ซึ่ง เสียงที่ติดเสียงตามสาย ในส่วนของตำรวจเองก็ได้ประสานกับทางไวยาวัจกรของวัดแล้วก็คณะกรรมการของวัด คือเราแก้ปัญหาพวกที่ โบกรถขายพวงมาลัย ซึ่งไอ้กลุ่มพวกเนี้ย มันทำลายชื่อเสียงของจังหวัด สิ่งที่พวกเราทำก็คือติดเครื่องขยายเสียงไปตามจุดที่พวกนี้อยู่ นะครับใครที่มาโบกรถขายพวงมาลัยเราใช้เสียงประกาศ ทุกวันนี้ปัญหาเหล่านั้น คลี่คลายหมดแล้วครับผมนี่คือเราแก้ปัญหาจุดนั้นมันเป็นจุดสำคัญเพราะว่ามันทำลายชื่อเสียงของจังหวัดเราครับผมนะครับปัญหาถัดมาก็คือนะครับ การข้ามถนนอย่างที่สวัสดิ์นำเรียนนะครับผมนะครับก็คือข้ามไม่ อยากข้ามตรงไหนก็ข้ามถูกต้องไหมครับปัญหาคือรถมันชะลอตัวนะครับซึ่งทุกวันนี้แก้ปัญหาโดยการให้ข้ามตรงทางม้าลาย2จุด นะครับและก็รถที่จะเลี้ยวเข้าตรง มหาวิหาร ไอ้ตรงเมนเก่านะครับผมนะครับตอนนี้ปิดนะครับปิดให้ไปเข้าตรงต้นโพฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนวัดโสธรตรงนั้นจะเป็นทางเข้าออก อีกประการหนึ่งก็คือที่รถที่คน ไม่ฟังการ ประชาสัมพันธ์ของเจ้าหน้าที่เกิดจากอากาศร้อน เวลามายืนรอ จะไม่รอกัน ทุกวันนี้ ทุกท่านที่ผ่านนวัดโสธรจะเห็นเป็นซุ้มของ ธนาคารกรุงไทยสนับสนุนมาคือให้มีจุดพักคอยนะครับอันนี้คือให้ทุกท่านเข้าใจว่า ให้ประชาชนที่มานมัสการหลวงพ่อโสธรได้มีการพักคอยรอจังหวะข้ามตามจังหวะอันนี้คือการแก้ปัญหาเบื้องต้นเพราะนั้นนะครับผมนะครับ <coughs> ในการแก้ปัญหาทุกวันนี้ก็คือกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรอาสาตำรวจจราจรเราแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เป็นการแก้ปัญหาระยะต้นแต่ถ้าเกิดจะให้มันยืนยาว นะครับให้มันมั่นคงต่อไปก็คือการแก้ปัญหาในระยะยาวนะคือสนข.ก็เคยมีการออกแบบแล้วนะครับให้มีการทำอุโมงค์ลอดใต้ถนนนะครับผมนะครับซึ่งถ้าหากว่า <coughs> ทำอุโมงค์ได้ ปัญหาต่างๆณวัดโสธรก็จะแก้ไขได้ดีผมนะคือเป็นการแก้ปัญหาในระยะยาวนะครับผมอีกประการหนึ่งครับ <coughs> อยากจะนำเสนอนะครับมันเป็นปัญหาของ การจราจรในจังหวัดก็คือนะครับโรงพยาบาลพุทธ